<laughs> จอดรถกลางสวนสาธารณะจ้ะ เห็ดอะไรขึ้นเรื่อยเปื่อยทุกคนจะพามาดูเห็ดผึ้งหวาน โอ้โห อะไรเนี่ย ดูค่ะ เห็ดผึ้งหวาน <laughs> เป็นไงล่ะจ๊ะ นี่ไม่ธรรมดา ดูดอกเบ้อเร่อเลย ดูค่ะ โอ้โห สวยงาม ดู แล้วบีจะรออะไรบีก็เก็บสิ โอ้โห นี่สวนสาธารณะนะเนี่ย <laughs> เขาพาหมามาเดิน ไม่รู้ว่าหมาฉี่หรือเปล่า ไม่ใช่อันเดียวนะ นี่มีสอง นี่ นี่อีกดอก ได้เปล่า นี่ อุ้ยไม่ได้มันเละ โอ้ยขออภัย นี่ได้ดอกหนึ่งเบ้อเร่อ โอ้โห ดูทุกคน <laughs> อันนี้คือสวนสาธารณะจริงๆ โอ้ยเห็ดขึ้นเรื่อยเปื่อยมาก ไปเถอะเราอะ แค่นี้ก็พอละ ดอกเดียวอิ่ม <laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> บีก็ว่าบีเจอสองดอกนะ ตอนขาไปอะเออ มันจะมีดอกเดียวได้ไง นี่ทุกคน อีกดอกหนึ่ง เอาไหนล่ะ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่ง ว่าไปได้อยู่ โอ้ยอะไรขี้ใส่หรือเปล่าเนี่ยลูก โอ้ยดู เดี๋ยวนะ ดู โอ้อ่ะรถผ่านมาขำบีหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ดูจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน <laughs> รถผ่านไปผ่านมาขำหรือเปล่า ไหนดูสิอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้จะเป็นเห็ดอีกอย่างหนึ่งเออ อ่ะ ปล่อยไป ไปค่ะ แค่นี้ละสองดอกข้างทาง <laughs> ทุกคนจ๋าบีกลับมาที่บ้านแล้ว ขออภัยด้วยไม่ได้ตัดในป่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปบีก็คอมเมนต์บอกหลายคนแล้วแหละว่าเออบีรีบกับฝนเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาตัดกันเลยนะคะ อันนี้คือดูลมก็แอบแห้ง ไอ้ที่แบบนี้บีขอตัดออกทั้งหมดเลยเนาะ วันนี้จะตัดแบบเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำอย่างอื่นอีกที่บ้านนะคะ คืองานเยอะทุกคนอันนี้ดูคือแบบมันอุ้ยไม่ได้คือดูค่ะ ไม่ได้ มา โอ้โห ดูนี่น่ารักมากดูช่วงนี้คือแบบว่าที่ฟินแลนด์เพิ่งจะเริ่มออกนะโอ้โหขาวจั๊วเลยอะเพิ่งจะเริ่มออกจริงที่ฟินแลนด์อันนี้ก็ขูดขูดนี่ขูดก็เม้มปากไป เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้มา ตอบคำถามด้วย คำถาม เยอะ ที่เยอะแล้วก็ถามอย่างต่อเนื่องช่วงนี้นะคะ ก็คือบีใส่เสื้ออะไร เดี๋ยวจะมีคำตอบให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูด้วยว่าเป็นอะไรยังไง แต่หลักๆก็คือเสื้อกันยุงค่ะ เสื้อกันยุงเนาะ บางทีเวลาบีตัดขาเห็ดหรือพูดแบบเมาท์มอยอย่างเงี้ย คือส่วนมากอะบีจะตอบคำถามในนั้น แล้วก็คนที่ ถามก็ไม่ได้เข้ามาดูอะไรเงี้ยทุกคนรอดูแต่คลิปเก็บเห็ดบางทีก็เนาะเข้ามาดูเวลาบี เขียนว่าตัดขาเห็ดเมาท์มอยอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าแบบตอบช่วงตอบคำถามไปในตัวอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะว่า โอ้ ดู ทำไมไม่เรียกพี่ปาไปด้วย <laughs> วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะทุกคนขอให้เข้าใจนิดนึงเราทำงานกันคนละที่เลิกกันคนละเวลา ใครสะดวกตอนไหนก็ไปเลยคือตรงดิ่งไปที่ป่าเลย วันที่บีไปเก็บเนี่ย วันเนี้ย บีหยุด บีไปหาหมอตอนเช้า แล้วก็บีก็มาเก็บเนี่ยค่ะมันก็ไม่ตรงกันละเห็นไหม แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็นัดกันไปได้อย่างเงี้ย นะคะนี่ ตอนแรกแล้วก็มีคนถามเอ้ยทำไมเข้าป่าไม่เอาถุงไปด้วย <laughs> คือกลัวอยากให้บีเก็บให้หมดว่างั้นเถอะ ก็คือว่าวันที่บีไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าเห็ดมันออกไงทุกคน แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือมันไม่ต้องเก็บหมดอะไรอย่างนั้นก็ได้ไงทุกคนเก็บแค่เนี่ยหนึ่งตะกร้าอย่างเงี้ยบีก็พอใจแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะอย่างน้อยอะคนที่ไปเก็บทีหลังเราอย่างเงี้ย เขาก็ได้เก็บบ้างเงี้ยทุกคนไม่ใช่บีเก็บทั้งหมดในป่าก็เหลือไว้ให้เขาเก็บบ้างไงอย่างที่บีบอกไปบีชอบเจอคนในป่าเงี้ยคนแก่เขาก็ไปเก็บเงี้ยถ้าบีเก็บหมด เขาก็ไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคนก็เนาะแบ่งๆกันไปแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาบีเอามาทำอย่างเงี้ยบีกลับมาถึงบ้านอย่างเงี้ยบีไม่ได้ตัดที่ป่า ก็ โอ้โหดู คือ ตอนเย็นมันไม่ใช่แค่เลิกงานมันไม่ใช่แค่เราไปเก็บเห็ดแล้วก็เอามาตัด เนาะแล้วก็มาทำความสะอาดที่บ้านมันต้องทำนู่นนี่นั่นคือแบบหลายอย่างมาแล้วก็ คือเราก็อยู่กับพี่ติ๊กกันเนาะเราก็ต้องทำอาหารกินด้วยกันใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ยทุกคนคือไม่ใช่แค่ ให้เวลาตัวเองเนาะก็ให้เวลาสามีด้วยอะไรเงี้ยก็นั่งดูทีวีด้วยกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าทำแต่แบบเรื่องของตัวเองเงี้ย เพราะว่าส่วนมากเราก็ใช้ชีวิต ร่วมกันนะเนาะ แต่ว่าหนึ่งวันอย่างที่บีบอกไปถ้าใครได้ติดตามก็คือวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นแบบหนึ่งวันของเราเต็มๆเนาะเราอยากทำอะไรเราก็ทำอะไรเงี้ยมันต้องแชร์กันนะคะ เนาะแล้วก็ มีอะไรอีกล่ะ หลายอย่างอาบิตัดไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวนึกคำถามไปด้วยอุ้ยดูนี่สิน่ารักมากเนี่ยนี่อ๋อแล้วก็เข้าป่าปีนี้ดูบีเก็บไม่ค่อยสนุกเลยก็อย่างที่บีบอกไปเนาะบางครั้งเห็ดเริ่มจะออกบางครั้งเห็ดมันโตแล้วเราก็ไม่อูหูอาหาบางครั้งบีเลิกงานแล้วบีก็ตรงไปคือเหนื่อยอะทุกคนคือบีก็เป็นคนคนหนึ่งอะเนาะ <laughs> เอาจริงๆคือเหนื่อยเพราะว่าบีจะแสดงออกเนี่ยค่ะคือแบบชัดเจนมากถ้าแบบบีนอนหลับฝันดีแล้วก็มีแรงเนี้ยแล้วก็เห็ดคือสวยนู่นโอ้โหไม่เหลือค่ะเห็ดแหละปัจจัยหนึ่งหลักๆเลยเพราะว่าถ้าเห็ดแบบว่าดอกเล็กๆตะมูตะมิอย่างเงี้ยโอ้โหไม่โอ้โหเออหือหาไม่ได้ทุกคนแต่ว่าไปเจออย่างเงี้ยมันแบบดอกเริ่มใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างที่ทุกคนเห็นแบบดอกใหญ่ๆเพราะคนฟินก็ไม่รู้ว่าป่านั้นน่ะมันเริ่มออกเห็นไหมมันก็เลยใหญ่ไงทุกคนอุ้ยดูเสียดายมากเลยไอ้แบบเนี้ยก็ต้องตัดทิ้งขออภัยด้วยคือไม่มีใครรู้เลยอะว่าป่านั้นน่ะเห็ดเริ่มที่จะออกอาจจะเป็นบีตะกร้าแรกบางที่เต็มขนาดเนี้ยเนาะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ย <laughs> ไม่เหลือค่ะออกทุกวันพี่ติ๊กบอกว่าอยากจะเอาอะไรนะกล้องอะ Hyperlasi Hyperlasi ลาเซอะไรสักอย่างนั่นแหละที่คนฟินเขาเรียกกันเนี่ยนะบีก็ลืมภาษาเลยนั่นแหละก็อยากจะเอาไปดูการเคลื่อนไหวว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเติบโตเร็วขนาดไหนภายใน1วันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตลกมากเลยนี่นะคะโอ้ยดูดอกนี้สิเส้นดินนี่ถ้าสมมติว่าบีไปป่าไหนแล้วเจอเห็ดอวบๆอ้วนๆแบบนี้คือแบบตลอดทั้งคลิปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนบีจะตัดให้ดูแน่นอนแต่ว่าคลิปเนี้ยคือรีบกับฝนมากรีบกับฝนมากเดี๋ยวจะได้ดูในคลิปถัดไปคือยกเลิกคลิปกลางคันจ้ะ <laughs> ฝนตกเพราะบีไปเก็บเห็ดวันนี้บีเก็บเห็ดตัวอื่นมาด้วยไงทุกคนเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะคะอุ้ยดูขา <laughs> บางคนบอกขายาวเหมือนขาบีเลยขายาวจริงเห็ดป่าเนี้ยแต่เห็ดป่านี้มีทั้งส่วนมากจะเป็นขายาวแล้วก็เห็ดป่าที่บีไปเก็บแคปิปานั่นน่ะป่ากิดป่ากิดแตกกันน่ะไอ้นั้นน่ะคือขาจะใหญ่ขาจะใหญ่มาก ไปคลิปที่จะไปเก็บกับพี่ปามีมาแน่นอนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องรอเนาะ รอให้หยุดตรงกันนะทุกคน อย่างพี่ปาไปเก็บเงี้ยเขาก็ไม่ได้ชวนบีนเห็นไหมคือก็ตรงดิ่งไปเลยอย่างเงี้ยทุกคน อย่างที่บีบอกช่วงเนี้ยคือฟินแลนด์ฝนตกทุกวัน ถ้าจะมารอกันคือไม่ได้เก็บให้ทุกคนดู จริง ๆ พี่ปาเขาเลิกงานบ่าย 2บีเลิก4 โมงเย็นบีเลิกหลังพี่ปาอีก เห็นนะมันก็ไม่ทัน เนี่ยไอ้วันที่บีไปเก็บเนี่ย วันศุกร์ที่ผ่านมา วันพฤหัสอย่างเงี้ยบีก็ไม่ได้ไปเก็บเพราะบีเลิกงานทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยทุกคน มันก็ไม่อุ้ยอันนี้ไม่ได้อะดูค่ะ บีเลิกงานทุ่มหนึ่งก็ไม่ได้ไปเก็บเห็นไหม เราก็ต้องทำงานเนาะ อันนี้ได้หรือเปล่า อันนี้กะจะเอาขาตั้งแต่แรกแล้ว โอ้ยทำไมเหนียวล่ะ นี่โอ้ยขาวจั๊วเลยอะนะคะ Käy siellä hakemassa ruokaa. เราจะไปบ้านพักร้อนกันทุกคน
Mutta sitten kattotulolla tarkoittaa sitä, että
โอ้โห ดูขาวจั๊ว
laitetaan
อันนี้คือแบบ
nelihanan kiinni.
โย
Ei viitti ääneen edes sanoa, mutta tuossa on miettinyt, niitähän on nykyään sellaisia jotain vesitunnistimia, kosteusvahteja. Ne kai toimii pirun pitkään ihan jollain tuommoisella paristolla.
Todella.
Olen miettinyt, että pitäisiköhän sellainen, varmaan vähän sama juttu kuin joku
อุ้ยอันนี้ขึ้นลาดู
palovaroitin, että se tökätään, kato
โอ้
tonne joku alle, että jos siellä alkaa kosteutta lisääntyä, niin sitten se alkaa huutaa. Sellainen voisi olla ihan hyvä tuolla.
Niinpä.
Aina nämä vaan vähän pikkasen aina jää ajatuksen asteelle.
อืม ค่ะเฮ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บีอยากจะบอกทุกคนก็คือบีขอบคุณมากๆจากใจจริงๆนะคะสำหรับคอมเมนต์ทุกคนบีอ่านคอมเมนต์แล้วคือใจฟูมากเลยเชื่อไหม คือ ช่วงเก็บเห็ดเนี่ยคือสู้ตายเพราะว่ามีหลายคนที่แบบว่า ไม่ได้ทำอะไร ป่วยไม่สบายรอดูคลิปเก็บเห็ดของบีตั้งแต่แบบว่าปีแบบปี2ปี3ปีผ่านมาเนี่ยคือแบบว่ารอดูคลิปเก็บเห็ดของบีเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีเพื่อนคุยไปด้วยกันอะไรเงี้ย บางคลิปที่แบบว่าพูดมากจริงๆเงี้ยก็ต้องขออภัยเพราะว่ามันเป็นไปตามเหตุอย่างที่บีบอกเนาะปกติบีก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่าพูดมากอะไรแต่พอแบบมันมีเหตุอะมันก็แบบเหมือนกับปลดปล่อยอะไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนพอเราเข้ากล้องเงี้ยเราก็มันไปโดยอัตโนมัตินะอ่ะแล้วทำไมอันนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้โหข้างใน เต็ม นั่นนะคะก็ เนาะใครไม่ชอบ ก็ไม่ต้องมาเม้นมาด่าบีบล็อกเลยนะบอกก่อน <laughs> เอาจริงๆเพราะว่าคือไม่ชอบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าอ่านแล้วแบบเสียความรู้สึกอะไรเงี้ยคือคนทำ YouTube อะเขาก็ไม่อยากจะอ่านแบบนั้นหรอกแต่เพียงแค่ว่าตักเตือนกันดีๆอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะคือจะมาด่ากันเงี้ยคือแบบเพราะปกติเราก็เป็นคนไม่ได้ด่าคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ไม่ชอบเห็นคอมเมนต์อย่างเงี้ยบีก็บล็อกเลยค่ะถ้ามาแบบเนี้ยนะ คอมเมนต์บอกกันดีๆแต่ถ้าใครแบบว่าชอบดูเก็บเห็ดแต่คือแบบว่า ไม่ชอบเสียงบีอะไรเงี้ยก็ปิดเสียงไปก็จบแค่เห็นไหมมันก็มีอะไรที่แบบว่าแก้ไขได้ง่ายมากเลยคือแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรเงี้ยเนาะคนเราแบบ จะอะไรมากมาย คือไม่ต้องซีเรียสมากเกินไปอะทุกคน เพราะว่า เราทุกคนอะ ไม่มีใครทำตามใจทุกคนได้ ขนาดตัวเราเองอะเรายังทำตามใจตัวเองไม่ได้เลยเราอยากกินนู่นกินนั่นอ่ะเราไม่ได้กินเราอยากไปนู่นไปนั่นอ่ะเราไม่ได้ไปก็รู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมอะไรเงี้ยบางทีก็ถามตัวเองทำไมฉันทำอย่างนี้ไม่ได้ทำไมอย่างเงี้ยเห็นไหมขนาดเรายังแบบว่า ทำไม่ได้อย่างดังใจเราเลยอย่างเงี้ย นับภาษาอะไรกับบีพยายามค่ะคนทำคลิปอ่ะไม่ใช่แค่บีหรอกเชื่อเถอะเขาพยายามที่จะแบบว่า เก็บเห็ดให้ดีๆอะไรเงี้ยอ้าวบางทีก็กล้องมันก็ส่ายไปตามเห็ดเดินในป่าก็ไม่ได้แบบว่าปลูพรมเดินอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นหลุมเป็นเนินเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป ก็พยายามนะคะ ก็พยายามอย่างบีซื้อไม้กันสั่นมาเงี้ยทุกคนบีก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างเพราะอะไรเพราะว่า บีทำงาน ช่วยหมอใช่ไหม บีใช้คือท่าเนี้ยท่าแบบอย่างเงี้ยช่วยหมอตลอดแล้วไหล่บีมีปัญหาไงทุกคนคือต้องไปนวดตลอดคือทุกเดือนนะต้องไปนวดตลอดนะ เพราะที่ทำงานเขาแบบสวัสดิการให้พนักงานใช่ไหมก็ไปนวดตลอดนั่นนะคะแล้วคราวนี้บีก็มาแบกตะกร้าเห็ดแล้วตะกร้าเห็ดทุกคนบอกว่าบีตะกร้าเล็กมากทุกคนเชื่อไหมว่า ใหญ่มากอันนี้ตะกร้าที่หมอให้มา คือ นี่ปกติเขาจะใช้ประมาณนี้กันแต่ดูในกล้องมันใหญ่แต่นี่ของบีใหญ่แล้วคือแบบหลายคนยังบอกตะกร้าเล็กอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ทุกคนคือใหญ่มากจนแบบคือปวดไหล่อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเก็บ ครั้งหนึ่งให้ได้ตะกร้าหนึ่งก็ดีใจแล้วคือเห็ดมันเยอะมากนี่รวมๆกันได้เกือบ 40-50 ดอกทุกคิดดู จริงๆเยอะจริงๆ แต่ก็เนาะหลักๆก็คือนั่นแหละเอาแค่แบบว่า ตะกร้าเดียว แบ่งให้คนอื่นบ้าง นะคะ อุ้ยดูดอกนี้สิอ้าวนิ่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เสี้ยนดินเฮ้ย เออ โอ้ยไอแบบนี้ต้องนึ่งทั้งดอกนี่ เพราะว่าถ้ามีอะไรอยู่ข้างในเราจะได้ไม่เห็น <laughs> เราก็ได้วิตามินไปในตัวจ้า ดู คลิปทอดขาเห็ดต้องมานะคะ อย่าเร่งบี เพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างให้ทำเยอะ พอดีบางทีกลับมาถึงบ้าน เหนื่อยทุกคน เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ อ่ะ มานั่งตัดเห็ดต่อ เดี๋ยวไปทำข้าวกับข้าวกินอะไรเงี้ย เพราะส่วนมากถ้าพี่ติ๊กเขาทำไว้ให้บีเงี้ย อ่ะ ต้มไก่เป็นน่องอะไรเงี้ยทุกคน คือแบบสไตล์ฝรั่งกับมันฝรั่งเงี้ย โอ้ยเราก็ อุ้ยต้องไปทำน้ำพริก ต้องไปตำแตง ตำนู่นนี่นั่นสไตล์คนไทยเราอะ มันต้องมีอะไรเผ็ดๆนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> มันถึงจะบอกว่าชูโรงได้ แบบทำให้เรามีแรงอะไรเงี้ย จริงๆ ขาดพริกเนี่ยขาดใจ ขาดปลาร้าเนี่ยขาดใจ <laughs> โอ้อุ้ย ขออภัย โอ้ย น่ารักมาก อันนี้ขาที่เอามาแล้วก็เดี๋ยวจะ นี่แหละ ฉีก นี่รู้เลยต้องตัดเยอะเนี่ย ฉีกตาก ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่บีฉีกออกเนี่ย ฉีกตากเนี่ย ไม่มีหนอน พอคืนนึงอ่ะ พ้นคืนไปอ่ะ ขนาดแบบฉีกแบบชิ้นเล็กๆนะ หนอนเกิดค่ะ สุดยอดเลย <laughs> เร็วมากอ่ะ ในการรับหนอนอ่ะ แล้วก็อันนี้โอเคไหม โอ้โห ได้อยู่ พี่ติ๊กรอจะไปพักร้อนดู เดินวน บอกเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว รีบตัดสุดๆ อ๋อ มีน้องคนนึงถามว่าพี่ตัดเห็ดแบบเนี้ย เคยโดนมีดเฉือนมือหรือเปล่า ไม่เคยค่ะ งงมากเลยเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าคือมีดมันไม่ได้แบบคมเหมือนกับมีดในครัวของเราอะไรเงี้ยทุกคน แต่ว่า โอ้โห ดูทาก แต่ว่าก็รับนะ รับมีดนะ อันเนี้ยไม่ใช่ไม่รับ แต่ว่าไม่ได้รับแบบว่าให้มันคมจัดอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าคือพอมันลงอย่างเงี้ย ฟึบฟึบอย่างเงี้ย มันก็โดนตรงนี้พอดีเห็นไหม มันก็เป็นเนื้อที่นุ่มๆของเราเงี้ย เราไม่ได้เฉือนแบบชุดๆอะไรเงี้ยไปอ่ะ ประมาณนั้นเนาะ ช่วงเนี้ยบีดู YouTube เนาะ บางทีก็มีโอกาสได้ดูเข้าไปดูอย่างเงี้ย โอ้โห ทุกคน แม่บ้าน สาวไทยเนาะที่อยู่ต่างประเทศอะทำคลิปเก็บเห็ดเยอะมาก เยอะมากจริงๆ คือแบบ ในความคิดของบีนะคือโอเคมากๆเลย เพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าอ๋อเห็ดประเทศนี้ออกแล้วเห็ดประเทศนี้ออกแล้วอะไรเงี้ยคือ แล้วก็มาติดตามบีเยอะมากเลย ก็อย่าลืมsubscribe ให้ซึ่งกันและกันด้วย นะคะ ก็เนาะสนุกสนุกสนุกกันไป เขาก็อยากแชร์นะว่าเออประเทศนู้นมีอะไรเหมือนกับบีเนี่ยแหละ ก็เหมือนกัน ขณะที่ประเทศไทยยังเก็บเห็ดเลยเห็นไหมเก็บเห็ด ทำคลิปเก็บเห็ด ก็สนุกสนุกกันไปทุกคน ใครชอบอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือทำไปเลย ไม่ต้องรอหรอกว่าแบบ เฮ้ยเราจะทำได้ไหมนู่นนี่นั่นคือลองไปก่อน ถ้า ไม่ชอบจริงๆค่อยว่ากัน เพราะมีคนหลายคนถามว่าเออแบบอยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คืออย่างที่บีบอกไปเนาะก็ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องชอบจริงๆ มันถึงจะไปได้เอาจริงๆทุกคน ถ้าคิดแค่ว่าเฮ้ยอยากจะทำเพื่อว่ามีรายได้อะไรเงี้ยทุกคน คืออันนั้นน่ะเราจะเครียดเกินไป ทำให้มันสบายสบายอ่ะจริงๆ มันจะอยู่ได้นาน รายได้นั่นเป็นอีกว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราจะได้ แต่คือแบบว่า ขอให้ใจรักว่างั้นเถอะ ถึงจะทำได้นานเนาะ ถึงจะบอกว่าเออมีคนติดตามทำด้วยใจอ่ะทุกคน คือเรารักในสิ่งนี้ เราก็ทำสิ่งนี้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่จะบอกว่าเออเวลาบีไม่มีแบบ คลิปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยบีก็ทำคลิปของบีไปเรื่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราชอบไงทุกคนเราชอบในการทำเราได้คุยกับทุกคนเราเห็นคอมเมนต์ที่ทุกคน คอมเมนต์มาคุยกับเราอย่างเงี้ยอันนั้นคือเราก็แบบมีความสุขมากแล้วก็แบบเออได้ตอบกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เปรียบเสมือนแบบว่าเออเราเป็นญาติพี่น้องกันอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบน่ารักมากบีขอบคุณ อีกครั้งนะคะจากใจจริงๆ อย่างที่บีบอกไปคือแบบว่า บีอายุ40เลยใช่ไหม คือแบบว่าขอบคุณที่ให้เกียรติกัน เรียกคุณนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คือแบบว่าถ้าอายุเท่ากันก็เรียกบีไปเลย อายุน้อยกว่าก็เรียกพี่คือแบบจบแบบ คือแบบง่ายๆสบายๆทุกคนเพราะว่าคนเราก็อย่างว่าเนาะคือแบบแต่ด้วยความเป็นไทยไงแต่จริงๆแล้วคือแบบว่าอยากให้เท่าเทียมกันไง พอเรามาอยู่ที่ต่างประเทศนะแล้วก็ความเท่าเทียมกันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยเนาะ นะ อ่ะโอเค อีกอันนี้แหละ อันนู้นอ่ะเดี๋ยวบีจะขอไปตัดอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวตัดเฉพาะ นี่เห็ดผึ้งหวานให้ดูโอ้ยดีทุกคน ดูค่ะนะดูเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวจะแจกนะคะ นี่ให้หมอไปแล้วนะ โอเค ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบ้านพักร้อนกันแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บีขอบคุณและสวัสดีค่ะ จึงเดี๋ยวอันนี้เอาไปทิ้งที่บ้านพักร้อน นี่ มันจะได้เกิดอีก ไปค่ะ บ๊ายบาย